ภารกิจก็คือจะทำตาไปแต่งงานค่ะ มีเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ รู้สึกว่าเออชีวิตเปลี่ยนไปเลยอะคือคือแบบตาดูมีอะไรมากขึ้น ดูหวานขึ้น ดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ คือตามันอะ หางตาเนี่ยก็คือจะตกแล้วก็คือจริงๆเป็นคนมีตาสองชั้นนะ ถ้าแต่งหน้า แต่ถ้าไม่แต่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันสวยไม่สุดอะ
<laughs> อ่ะแล้วอันนี้ทำไปกี่วันละ
ค่ะ อันนี้ทำไปหนึ่งอาทิตย์กับสี่วันค่ะ
โอ้สวยเลยเป็นไงเป็นไงถูกใจไหม
ค่ะใช่ ก็ถูกใจมากเลย แต่ว่าเออข้างนี้มันยังบวมอยู่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะยุบอีกค่ะ
นี่ขนาดบวม
ก็ยังสวยใช่ไหม
<laughs>
เห็นบอกว่าจะไปแต่งงานใช่ไหมใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ จะไปแต่งงานวันที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ
โอ
อีกกี่วันแต่งครับ
้
อีกกี่วันหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ
วันนี้วันที่ วันที่แปด
ก็อีกเก้าวันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาค่ะ แล้วเอ่อตอนติดขนตาเนี่ย คือชั้นตาไม่เห็นเลย มันทำให้เราดูเหมือนสาวหมวยอะตาตี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำ จะได้ดูชั้นตาหวานขึ้น แล้วก็โตขึ้นค่ะ
เพื่องานแต่ง
เพื่องานแต่ง <laughs> ครั้งเดียวในชีวิตเนาะ ต้องสวยที่สุด ก็คือไม่ไม่ต้องไปติดตาสองชั้นแล้วนะคะมันไม่ถาวรอะ
อืม
แบบนี้สวยถาวรแล้วก็อยู่นานด้วย คุณหมอคันติทำค่ะ
เป็นยังไงบ้างแบบเล่าให้ฟังหน่อย
ของเรา อ่าเราเลือกชั้นตาเราบอกคุณหมอว่ายังไงบ้าง
อืม
คือหนูอะแล้วแต่คุณหมอดีไซน์ให้เลย เพราะว่าเราอะเชื่อใจคุณหมอสุดๆค่ะ ก็พอพอคุณหมอออกแบบให้เราใช่ไหมคะ ก็ตัดสินเอ่อพอหมอคุณหมอทำเสร็จเนี่ย ตอนตอนแรกที่ทำออกมาเลยอะก็แบบเออรู้เลยว่ามันมันจะต้องสวยอะถ้ามันยุบอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหมอแบบเอ่อตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดอะก็คือน่ารักมาก
อืม
คอยถามเราตลอด คอยบอกเราตลอดว่าแบบต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ พี่พยาบาลก็น่ารักมากดูแลดีมาก หลังจากที่ทำเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอก็ได้นัดมาดูตลอดเลย ก็ทั้งฉายแสงลดบวม ทั้งฉีดยาลดบวม ประคบเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีมาก ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้น ยาอะไรทุกอย่างค่ะ ประทับใจมาก แล้วก็คุณหมอน่ารักมาก ทุกครั้งที่เจอก็คือคุณหมอคอยแบบคอยถามเราคอยเช็คเราตลอดเลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำตาสองชั้นนะคะ ถ้าตัดสินใจอยู่ที่นี่ธีรพรคลินิกนะคะ มาทำเลย